มาเกมชื่ออะไรนะ TrialsRising กดขึ้นคือแก๊ส อ๋อกดลงคือเบรกเฮ้ยเอาจริงๆแม่งเล่นยากเหมือนกันนะ <laughs> ว่ามันยากเกินว่ะสำหรับมือใหม่ คือดูคนอื่นเล่นนึกว่าง่ายนะแม่งไม่ได้ง่ายเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะ เฮ้ย มึงตะโกนทำไมเนี่ย อุ้ย กูไม่เล่นท่าละ ดังชิบหายอะ ไม่เห็นยากเลยนี่หว่ากระจอกเฮ้ยเฮ้ยเยอะ เฮ้ยกระจอก อ๋อเราต้องแข่งแบบสนามเล็กๆก่อนเพื่อโชว์ความสามารถนะครับแล้วมันจะเอา skill ขับขี่ของเราเนี่ยไปหาสปอนเซอร์ให้เรานะครับ เริ่มที่ Breaking Bad ผมว่าผมไม่น่าจะแพ้กับอะไรกระจอกกระจอกนะ เพราะผมบอกเลยเนี่ยผม number one ชื่อก็บอกอยู่ว่า player one ไม่มีล้มครับไม่มีล้ม ระดับนี้ละ คนดูน่าจะอยากดูผมล้มไงแต่ผมจะไม่ล้ม <laughs> No! Get up! <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไง เฮ้ยเฮ้ยชาร์ป เล่นท่านิดนึงเล่นท่านิดนึง <laughs> ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นเลยพูดคนเดียวไม่น่าเล่นเลย จอก บอกเลยจอก เอ้า ได้เหรียญเงินว่ะ ตราบใดที่ไม่ใช่เหรียญทองแดงก็โอเคนะ
Welcome to the University of Trials.
สปอนเซอร์ใหม่มาครับ
This is where you'll get to practice more advanced skills and be graded on your performance. So if you want to ride like these recent graduates, enroll now, and one day, this could be you.
โอ้ 7K เขาบอกว่าเขามีหน้าที่จะ improve skill ของเรานะครับให้เก่งยิ่งขึ้นพัฒนา skill เรา improve ทำไมถูกต้อง skill การเล่นของผมเนี่ยมันติดเพดานอยู่แล้วมันไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้ว เขาบอกว่าเราสามารถฝึกได้ครับแต่เราไม่คิดเขาไม่คิดว่าเราจะได้ A+ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราไปฝึกหรอก เราจะได้ A+ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราฝึกเพื่อเหยียบหน้าแม่ง มันบอกว่าเราไม่มีทางได้ A+ และไม่หวัง A+ จากเรา เจอกู
Welcome to Trials 101. The next 4 lessons will give you an introduction to the basic skills you'll need to ride a trials bike. The first thing I'll teach you is throttle control. Most new riders think that full gas is the fastest way to the finish line, but it's not. While applying the gas gently will make you ride slower, it will also help you stay in control of the bike. For this first lesson, don't worry about speed. Apply the gas gently and focus on getting to the finish line.
เขาบอกว่าการเหยียบคันเร่งเดียวเนี่ยไม่ได้เร็วที่สุดเสมอไปครับ ทำไมไม่เหมือนใน tutorial เมื่อกี้เลย มันแตกต่างกันมาก ได้อะไรขี้บิงเหรอ ล้อต้องหนึบกว่านี้เหรอ ไม่พอว่ะ ต้องเล่นสองมือว่ะ หาสปอนเซอร์ต่อเดี๋ยว Happy Camper Beginner เดี๋ยวนะมอไซค์ใหม่ แต่เมื่อกี้ได้แค่ B เองอะคุณนึกว่าจะได้ A+ รูปมือ เฮ้ย เกมออนไลน์เหรอเนี่ย ชิบหายละ ขายขี้หน้าไม่ได้ละ ยาฮี เอาหมุนทำไมอะหมุนทำไม reset ไม่เอา อ๋อมันแข่ง track กับคนอื่นเฉยๆนึกว่าแบบออนไลน์ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นเทคนิค อยู่อะ นี่ไง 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 ล้มหน้าเส้นใจไง ท่าเยอะไงท่าเยอะไง ไปหน่อยไง ไปหน่อย ลืมหลีเสียงไงน่าจะห่วงหนวกหูไง ต้อง rematch ว่ะ โนหูสักหน่อยวะล่ะ เชียได้ที่โหลปะเนี่ย เฮ้ย มีคนกระจอกกว่าเราอีกเหรอ ไอ้ทอมเมอร์ ไอ้กระจอก มา ขอใหม่รอบนี้ดีกว่าเดิม ไม่พลาด ไม่ล้ม พอเราเล่นมารอบนึงแล้วเนี่ย เราจะไม่พลาดครับ เพราะว่าเราจะรู้ track หรือว่าเรียกว่าอะไร รู้เขาเรียกว่ารู้เส้นทาง เพราะฉะนั้นเราจะแบบ I know the way อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าล้มในการ เขาเรียกว่าแข่งรอบสองนี่คือ noob ยังไม่ อันนี้เมื่อกี้ยังไม่ล้ม เมื่อกี้ยังไม่ล้ม เมื่อกี้หลังยังไม่โดนพื้น เมื่อกี้หลังยังไม่ล้ม ไม่นับ ไม่นับ ที่ถือว่าแซวแซวหยอกหยอก นี่ก็หยอกนี่ก็หยอก หยอกเก่ง หยอกเก่ง รอบนี้ต้อง เฮ้ย เฮ้ย อ้าวล้มไปหนุ่ม ล้มไปหนุ่ม พี่ขอที่สองอะนะ เออ เฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เออ เฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เอ้ย easy อะไรวะ อะไรวะ ไม่เป็นอย่างเงี้ยตรงนั้นมันมีกับดักหรืออะไรเหรอ อะไรวะ เมื่อกี้ไม่ได้โชว์หรืออะไรเลยนะเว้ย คือเป็นไปตามกรรมอะ อะไรวะ เฮ้ยรอบนี้สวยว่ะ รอบนี้เก๋อยู่เก๋กูดอยู่ เฮ้ยอย่ายกอย่ายกอย่ายก เอออย่ายกอย่ายกอย่าซีซัวอย่าซีซัว เฮ้ยหน้าเส้นชัยไม่มีพลาดรอบนี้ เฮ้ยอันดับสอง เล่นท่าแล้วเวลาลดลงเหรอ เฮ้ย Easy Golden Medal น้องๆหนูๆควรจะดูไว้นะครับ นี่คือการลองครั้งที่สอง มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็คือ easy level up จ้ะ ได้ที่สองโอเคครับ เรามักน้อย เรามักน้อย เฮ้ยอันนี้ <coughs> ดูเจ๋งครับ เราไปขี่ในเมือง น่าจะได้อยู่ น่าจะเด็ดโดนอยู่ว่ะ โหเริ่มมาเอางี้เลยเหรอ เริ่มมางี้เลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเกือบ ต้อง first try ว่ะ ต้อง first try ว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เด็ดดวง เด็ดดวง โอ้เยอะเดี๋ยวท่าเยอะ เอ้า ง่ายจังอะ First try เกือบได้เหรียญทองแม่งเอ้ย จอก รอบหน้าได้เหรียญทอง <coughs> ถ้าไม่เล่นท่าได้เหรียญทองชัวร์ จอก บอกเลยว่าจอก เฮ้ยทำไมรอบแรกผ่านได้วะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ทำไมมันยากขึ้นวะคุณไม่เข้าใจ ท่าเยอะไงเรื่องท่าเยอะไง
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street.
เฮ้ยอย่าสดเซียนดิอะไรอ่ะ มันม้วนหน้ามันม้วนหน้าม้วนบ้างว่ะลอกว่ะลอกเลียนแบบเออว่ะ รอบนี้กูม้วนว่ะม้วนว่ะม้วนไงอุ้ย ช็อตเมื่อกี้เรียกเสียงกรี๊ด ทำไมอันดับหนึ่งมันไปไววะน่ะ มันใช้ยามิชลินเหรอ ชิบหายต้องเข้าเส้นชัยภายใน50 วิวะ เฮ้ยไม่โยน ไม่ได้ทองไอ้ห่าเอาได้ว่ะ What it ว่าแต่ทำไมไปล้มตรงนั้นมันเยอะจังวะคุณไอเชี่ยไม่เข้าใจ